ไปซอยในเด้อขั้นจมน้ำมัน
จับหัวมันหมดตึงเนี่ย
<laughs> คันไปบ่ได้สิเมื่อทั้งโขกคนเดียวเนาะ รายงานจากช่องโบแฟมิลี่นะคะ สำรวจดู บ้านคอย <laughs> ช่องโบแฟมิลี่ค่ะ โรงเรียนบ้านโนนคาโนนยาง ปิดโรงเรียนเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ช่องโบแฟมิลี่นะคะวันนี้พามาสำรวจ น้ำท่วม ในตลาดพิบูลค่ะ อยู่ที่ตลาดสดอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เฮาสิเริ่มย่างเบิ่งตั้งแต่ น้ำ นี่สามแยกทางของเมืองค่ะ น้ำแง่เข้ามาแล้วค่ะ ยามแง่ นี่ ถนน สิไปในตลาด ค่ะพี่น้อง น้ำท่วมแห้ง ท่วมก็ปี62นะสอนมึง พี่น้อง เราไปเบิ่งในตลาดกันเนาะ บรรยากาศข้างในตลาด นี่คือบรรยากาศที่ทาง เขาได้กลางตลาดสดเลยค่ะซอยนี่กลาง ตลาดสดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศข้างใน สิพุทธ เก็บของทันหมดคนกำลังเก็บของ เก็บขยะ กำลัง ใส่สอบใส่กันน้ำเพื่อสิบ่ให้เข้าไปในตลาดนะคะ
หมู่บ้านไปเบิดทั้งสองทีมครับ
โอ้ที่ว่าเอาไส้เป็นนาวัดทั่วกันบอก
ผมเหมือนคนไหนว่าอยากไปได้กับไปแต่ว่าเราทุกคนว่าอยากข้ามเขียนนะครับ
บ่แม่นน้ำมูลมาเนี่ย บ่แม่นห้วยค่ะ นี่ นาคลินิก คลินิกหมอสุดพงษ์เลยค่ะ นาคลินิกหมอละไนหมอสุดพงษ์ น้ำเพียงเอว นี่ในตลาดค่ะพี่น้อง ในตลาด พระเจ้าขี้เหือ ตลาด สิเข้าตลาดสดนะคะพี่น้อง แง่เข้ามาแล้วค่ะ สนามกลางท่วมไปเลย ท่วมไปเลย ดูสิ มันจะเพียงเอิกว่าหยัง ชาวบ้านจะได้พายเฮือค่ะในตลาด นี่คือโตนเขาเจ้า ไปได้ไหมเนี่ย
ถ้าค่อยๆไปก็ไปได้อย่าไปแหง
ดาราส่องโบแฟมิลี่มาพอกันอีกแล้ว <laughs> ไปสำรวจค่ะในอำเภอพิบูลมาเมื่อกี้ค่ะ
อะไรอยู่เต้มันกระทาย ไปเลยลุยไปเลย
มันน้ำสิว่าเขาท่อบ่ละแม่
แล้วแต่จะคิดพิจารณา
โอ้ย
ก็ได้อยู่ดอกค่อยไปเอา ตอนนี้เขาก็มาอยู่แต่ว่าอย่าไปแห้ง แต่ว่ามืออื่นเที่ยวบ่ได้
เที่ยวบ่ได้
ตามคำก็อาจจะบ่ได้ กินน้ำมาเสีย
ไปเบิ่งพี่น้อง ขอบคุณค่ะพี่ ไปซอยในเด้อขั้นจมน้ำมัน
เออสิจับหัวมันหมดตื่มแท้
<laughs> คันไปบ่ได้สิเมื่อถ้าโขกคนเดียวเนาะ ดูก่อนดูก่อน
ไปได้อยู่ดอกมอไซค์คอยไป
ดูก่อน
นอกจะได้
<laughs> ดูบรรยากาศค่ะ คุณล่ะ สิเมื่อไหร่ อ่ะลองไปเบิ่งก่อนเด้อสิค่ะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ห่างลุยน้ำเบิ่งก่อน โรงเรียนบ้านโนนขานโนนยางนะคะเนี่ย ท่วมแล้ว รายงานจากช่องโบแฟมิลี่นะคะ สำรวจดู บ้านคอย <laughs> จากช่องโบแฟมิลี่ค่ะ อัปเดต สถานการณ์บ้านข่อยพี่น้อง น้ำท่วมแล้ว อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลพี่น้อง อพยพควายงัว หนีน้ำไก่ก็หนีน้ำพี่น้องเอ้ย วันนี้จะคนนะ ฝนก็สิห่ำแล้ว น้ำก็ยังจะขึ้นเรื่อยๆนะคะ สนามโรงเรียน มันเป็นแม่น้ำล่ะคะ ระดับน้ำก็สิขึ้นอยู่วาง เม็ดเคืองค่ะจากพื้น สนามฟุตบอล ฝนตกห่ำแล้วมั้ย รับชมบรรยากาศ น้ำท่วมนะคะพร้อมๆกันกับช่องโบแฟมิลี่ค่ะ โรงเรียนบ้านโนนคาโนนยาง ปิดโรงเรียนเรียบร้อยนะคะ นักเรียนกะบ่ได้สอบค่ะพี่น้อง ปิดโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางนี้สิเป็นบ้านโนนย่างค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปเบิ่งทางเขาหมู่บ้านนะคะ น้ำท่วมบ่